นี่ นะ ยอดงามๆจ้ะ น้อยๆก็เอาเพื่อเพิ่นจะได้แตก งวดหน้ามานี่ ก่อใหญ่งามปัญญังแล้วจ้ะ ตั๊กแตนของเราจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ผักตั๊กแตน ผักฝรั่งเศสจ้า คือหูจักกินคือหูจักกินหูจักน้ำคนไทยหูจักน้ำบ่อีหลีก็เหลียวบ่เห็นเด้ มัดแบบนี้ เก็บมือเดียวได้หลายแล้วจ้ะ นี่ ย่างไปใส่ก็เห็นอยู่ เด้ นี่ ใส่ละ โอ้ภูมินี่จ้ะ แม่พี่น้องจ้าเบิ่งภูมินี่ พุ่นน่ะ งามแท้งามว่าป้าบเบิ่งยอดนี่เด้อ เบิ่ง ติโท พุ่นน่ะ ภูมินี้ลอดตาคนจ้ะภูมินี่ โอ้ ภูมินี้ลอดตาคนมาได้ จ้ะ เห็นบ่ ป้าดลอดมาได้ยังไงเนี่ย เยอะมาก ยาย เบิ่ง เต็มเลย ใส่อีก นี่นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่คุณน่ะ โอ้สะอ่อนยอด จ้ะ สะอ่อนยอดเพิ่น งามๆทั้งนั้นเลย ห้อยเด็ดใหม่ๆ ใส่อีก นี่ไง อยู่ติดติดกันไปเรื่อยๆจ้ะ นี่โอ้ยอดนี่ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ยอดผักตั๊กแตนยอดนี่ อืม ยอดงามผักงามเนี่ย นี่ เฮาใส่ถุงมือจ้ะบ่ใส่ถุงมือหญ้าคันหลาย นี่ หญ้าคันหลายต้องใส่ถุงมือจ้ะ ป๊าดเบิ่งหม่องนี้ นี่ เบิ่ง ย่างลงมาเอาอยู่ลุ่มนี่ โอ้ พุ่นน่ะ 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 อึ๊บนี่ ได้สวยๆเลย สวยๆงามๆจ้ะ กระตาเฮา นี่จ้ะ อันนี้ผู้เดียวทั้งเก็บทั้งถ่าย บ่ปานใดจ้ะบ่ถนัดปานใด นี่ นี่ นี่จ้ะ งามคักพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ หักดังโป๊ะโป๊ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่นน่ะ โอ้โห ยอดมาเป็นงามกระเดียกกระดอแท้ อืม ใส่อีก เดินขึ้นเดินลงจ้ะมันเป็นทางชันจ้ะ ทางชันทางเนินเดินขึ้นแล้วก็เดินลงน้ำมูนี่จ้ะ นี่ เด้ เบิ่งบ่คักก็บ่เห็น กับหญ้าอันเดียวกันเอาโลด หญ้าก็ขึ้นยาว นี่ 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 ค่อยเก็บไปจ้ะ ค่อยเก็บค่อยเล็มเอา คนรู้จักหลายจ้ะตรงนี้คนหลาย โอ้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 หัวซักหัวซักลงเนินลงเนิน โอ้ย ใส่ล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผักตั๊กแตนเรา ได้ไอ้ กระต้าหนึ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ายังไงก็